สวัสดีครับ วันนี้พามาพบกับ All New จากนครชัยศรีนะครับ วันนี้มาใส่กันที่ ล้อตาเก่งสาขาบ้านโป่งนะครับนี่ครับมาใส่แม็กบรรทุก ไรเดนสาขาบ้านโป่ง ฝากกดแชร์ด้วยนะ <laughs> นี่ครับผม นี่ครับผมโทรปุ๊บมาปั๊บนะครับโทรเมื่อเช้านะครับมา15กับ14นะ นี่ครับผมรอๆเลยนะครับนี่ครับ เป็น Giant XL2 นะครับขอบ14ครับรัดได้ยาง Hero R111 นะครับนี่ครับ Hero R111 นะครับขอบ14นะครับ สินค้ามีรับประกันเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ใช้งานได้จริงบรรทุกได้จริงนะครับนี่ครับ นี่ครับรอๆเลยล้นๆนิดๆนะครับล้นนิดๆ แค่ให้ตำรวจทักนะครับ ทักแต่ไม่จับนะครับทักว่าใส่มาจากที่ไหนนะครับ นี่รอๆเลยครับ เป็นไงครับสวยไหมครับสวยจริงครับตัวจริงสวยมากกว่านี้อีกนะครับนี่ครับ ไม่รู้ภาพชัดหรือเปล่าครับภาพชัดหรือเปล่านะครับ ภาพชัดไหมพี่เทพภาพชัดเปล่า ชัดไหมพี่ วันนั้นไลฟ์ เมื่อวันก่อนภาพไม่ชัดมาดูเบอร์ต้องให้ไปดูใน YouTube ชัดหน่อย นะครับนี่ครับเป็นรถวิ่งน้ำมันนะครับอาชีพหลักนะครับวิ่งน้ำมัน อาชีพเสริม ซ่อมมอไซค์ไม่ช่างซ่อมมอไซค์นะครับโอ้หลายอาชีพครับยุคโควิดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สวัสดีครับพี่นี่นั่งหลบกันอยู่นี้สวัสดีครับมาจากไหนกัน
นครชัยศรีครับ
นครชัยศรีครับ ติดตามล้อตาเก่งมานานแล้วยังครับ
ได้พักใหญ่ๆแล้วครับ
พักใหญ่แล้วไอตัวไปไอโวไปเลย นี่นะครับ มาตั้งใจใส่15นะครับมาได้14ถูกใจไหมพี่วันนี้
ถูกใจครับ
ถูกใจนะ <laughs> ขอบคุณมากๆครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ
นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับผมสนใจจะใส่ล้อแม็กบรรทุกยางบรรทุกทักเข้ามาเลยครับที่ล้อตาเก่งนะครับสาขาบ้านโป่งหรือใกล้ที่ธรรมศาสตร์ก็ไปที่ธรรมศาสตร์นะครับนี่ครับ นี่ครับแม็กบรรทุกเรามีครบทุกสีทุกลายนะครับ นี่ทุกสีทุกลายนี่ครับสวยๆกันเลยนะครับ นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็น Giant XL1 Giant XL2 หรือว่าจะเป็น Giant XL3 ตัวใหม่ล่าสุดจะมีสีทองนะครับนี่ครับหรือว่าจะเป็น Giant XL4 จะมีล้อสีทองตัวนี้นะครับนี่ขอบทองนะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับ5รูขอบ15นะครับ14 15เรามีหมดทุกสีทุกลายนะครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับล้อตาเก่งธรรมศาสตร์คลองหลวงนะครับเมื่อกี้จัด9นิ้วออฟ0นะครับงานเทพๆเลยนะครับสวยๆรัดได้ยาง265ก็จัดไปแล้วคันหนึ่งไม่ได้ไลฟ์เมื่อกี้ ร้อนไหลไม่ไหวนะครับอ่ะ นี่ครับลูกค้าระยองนะครับนี่ลูกค้าระยองสั่งไว้รอจัดส่งนะครับ รถยังไม่มาเลยป่านนี้ จะส่งหมายเลขให้เขายังไม่มานะฮะยังไม่มารับของเลย เจ้าของก็โลหมายเลขพัสดุตายแล้วโดนด่าแน่ๆอ่ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับฝากติดตามผลงานนะครับล้อตาเก่งธรรมศาสตร์คลองหลวงนะครับว่าจะเป็นยางใหม่ยางป้ายแดง ยางบรรทุก XCD ราคาไม่แรงมากจับแตะต้องได้นะครับ สนใจติดต่อได้ทั้ง2สาขานะครับ081นะครับ919 1976นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ